สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมาแกะอัลบั้มกันเป็นอัลบั้ม Breath of Love Last Piece นั่นแหละนะคะทุกคนก็เราสั่งมา3บั้มนะ เลือกปกมาแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าร้านเหลือปกนี้นะคะ ก็เลยได้มาเท่านี้นะคะ3เมมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราอ่ะได้ปกใครบ้าง คือไม่รู้ว่าคิดอะไรเหมือนกัน ก็คือเราก็เก็บการ์ด main ครบแล้วแหละแต่ว่าแบบอยากซื้อบั้มมาลุ้นการ์ดอีกอะ <laughs> คือตอนแรกซื้อ DVD มิสปี5ไป เป็นร้านที่แบบสามารถเลือกการ์ดได้ก็คือร้านสั่งมาทั้งหมด 10 อันนะทุกคน แต่ว่าแกะได้มาแค่ใบเดียว ซึ่งเราอ่ะอยู่คิว2ไงก็เลยไม่ได้นะคะ ร้านก็เลยคืนเงินให้นะเลยเอาเงินไปซื้อบั้มมาลุ้น เพราะว่าแบบทุกคนอยากลุ้นจริงๆลุ้นเสร็จก็คงจะได้เอาไปขายเหมือนเดิม อาจจะได้ขายขาดทุนด้วยนะคะ โอเค ก็ที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นปกพี่แจโลโพดยองแจก็แบบยองแจปังมาก ก็พี่จินยองนะคะ ทุกคน เรามาเริ่มจากปกอะไรก่อนดีปกน้องยองแจก่อนไหมเล็กเรียงโตเนาะมังเน่ไปให้ยองเรามาเริ่มแกะกันเลยเนาะโอเคแกะได้แล้วนะคะกว่าจะแกะได้ก็คือกรีดก็มาดูแผ่นซีดีกันก่อนเนาะโอเค มาเริ่มลุ้นการ์ดกันคือแบบตื่นเต้นเวอร์เวอร์เฮ้ยมันให้การ์ดเรามาปะโอเค โอเค เรามาเปิดดูรูปให้ดูพอกรุบกริบนะคะ เพราะว่าอยากดูรูปอะว่าแบบขนาดไหน โอ้ โห ดีมาก โอ้โหยองแจคือแบบทุกคนดีเวอร์ โอ้ โอ้ ก็มีเป็น tracklist เหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะ ขอดูเปิดโปสมินิโปสก่อนเนาะ ก็เราจะออกการ์ดจะออกมาด้วยไหม โอเค 1 2 3ได้เป็นพี่จินยองนะคะทุกคน เราเคยได้แล้วนะพี่จินยอง แล้วก็ขอดูไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฟิล์มนะคะ ฟิล์ม ได้เป็นเฮียแจ็คนี่นะทุกคน หล่อมาก ก็เคยได้แล้วปะตอนนั้นก็เคยแกะได้แล้วนะ มาดูการ์ดใบแรกกันก่อนนะครับ1 2 3น้องขยองทุกคนโอ้ยน่ารักมาก ก็คือแบบท่าส่งจุ๊บ นี่นะ ต่อมานะคะ <gasps> พี่มาว่าด้วย แต่เรามีแล้วไงทุกคน ฮัลโหล โอ้ยไม่คิดว่าพี่แกจะมานะเนี่ย โอเคนะคะบั้มแรกผ่านไปเราเหลืออีก2บั้มไปลุยต่อ ต่อมาเป็นพี่จินยองเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นแผ่นพี่จินยองนะคะ ก็จะสกรีนชื่อเนาะ เรามาเริ่มกันเลยตื่นเต้นอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูดิ โอเค เอาน้องออกไปก่อนนะคะ ก็จะมีแผ่น tracklist เหมือนเดิม เรามาดูรูปกัน คือหน้าหลังมันจะเหมือนกันหมดเนาะ โอ้โห ดีมากอุ้ยชอบมากอะที่แบบตาเป็นแบบวิงวิงวับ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  เนี่ยทุกคนโคตร so hot อะ แต่อันนี้ดูแบบคุณชาย แต่ไอ้สีแดงเมื่อกี้คือแบบโอ้ so hot ไม่ไหว โอเคนะคะ เรามาลุ้นโปสเตอร์กันก่อน ว่าจะได้ซ้ำไหม หนึ่ง สอง สาม <gasps> พี่แจ๊คยังได้ไม่ซ้ำนะคะทุกคน โอเค ดีหนึ่งกลุ่มก็เป็นหาฟิล์มก่อนนะ อันนี้จะเป็นฟิล์มปะใช่หนึ่งสองสาม <gasps> คยอม ทุกคนเราไม่เคยได้ฟิล์มคยอมเลย ได้เป็นน้องคยอมนะคะ โอ้โห ดี คือแบบทุกคน น้องคยอมโอเคมาเรามาลุ้นการ์ดกันเนาะใบแรก <gasps> คยอม เป็นคยอมอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นน้องคยอมโพลารอยด์นะคะ เราเคยได้ยังใบเนี้ย น่าจะยังไม่เคยได้เนาะ ก็อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้วนะหนึ่งสองสาม <gasps> พี่แจ็คหล่อมาก ทุกคนหล่อมาก เป็นพี่แจ็คส่งจุ๊บหล่อโพด โอเคนะคะบั้มนี้เราได้ของทั้งหมดเท่านี้เนาะต่อมาจะเป็นบั้มสุดท้ายและท้ายสุดของเราแล้วนะคะ ก็คือปกพี่แจ็คนั่นเองแบบหล่อมากอะทำยังไงดี โอเค ก็แผ่นซีดีนะคะ ก็จะเป็นชื่อพี่แจ็คเหมือนเดิม คือชอบสีผมนี้ของพี่แจ็คมาก โอเคการ์ดหน้านี้เลยนะ โอเคเรามาดูรูปกันสักหน่อย ให้พอกระชุ่มกระชวยหัวใจ <gasps> โอ้หล่อมากอะทุกคน โอ้ daddy ไม่ไหว คืออยากดูรูปเซตข้างบน โอเค โอเค มาเบ้าสุดท้ายแล้วค่ะ โอเค หนึ่ง สอง มันแกะยากจังโปสเตอร์ซ้ำ <gasps> พี่มา <laughs> เมนมาค่ะ แต่ว่ามีแล้ว <laughs> โอ้ยหนึ่งอันนี้ก่อน ใครเนี่ย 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 เข้าไปก่อน ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ คุณได้โปรดเข้าไปก่อน โอเค โอ้พี่จินยอง ดีมาก ทุกคน คือแบบหล่อมาก แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการ์ดเนาะหนึ่งสองสาม <gasps> พี่แจ๊คอุ้ยเป็นรอยการ์ดที่แบบทุกคนแบบเป็นรอยการ์ดอย่างนี้เลยแบบ เนี่ย พี่แจ็คถือเพชรอะ diamond แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะหนึ่งสองสาม <gasps> คยองถือชักกี้ คือแบบใบที่ถือชักกี้มีคนตามหาเยอะมาก เนี่ยน่ารักมากทุกคนทำไมชักกี้น้องน่ารักเรายังไม่มีชักกี้เวอร์4เลยนะ คือแบบน่ารักมากนะคะ ทุกคนเราก็ได้ของประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอตัวไปหาขายการ์ดก่อน <laughs> บ๊ายบาย